ที่เท่าใดแล้วฮะ
นี่งวดแล้วงวดแรก
สองมื้อวางเลขออก
งวดแรก
อันนี้งวดแรกบ่
จ้า
เป็นงวดแรกเนาะครับเนาะ
ออกทุกงวด
แต่ว่าหาน้อยออกตลอด
ตลอดเลย
ออกเมื่อวานนี่
โอ้
เขามาทำบุญนั่นปลายมันนั่น90
โอ้
เขาก็ซื้อ
บ่
บ่ซื้อหลายดอก
อืม
50 บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับโอ้ก็5 บาท 10 บาทเนาะ
จ้า
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไป
จ้า
เดี๋ยวอันคุณยายอันจังใดกันหาที่เห็นโทรศัพท์สายแปลกๆก็รับให้ได้เด้อปฏิว่าบ่เคยเห็นบ่รับดอกปฏิว่า
พี่น้องบ้านทางไส
สิได้ถาม
สะพรม
หืม
แต่อัน สะพรมสะพรม
โอ้
ยายบอกว่า
อ๋อ
สะพรมจะอันยังก็ลูกเป็นครู
เพิ่นได้หลายบ่
หมอบอกรู้จักกันว่า
โอ้รู้จักกัน
จ้า
โอ้
เราบ่ได้อยู่มหาชัย
บ่
ค่ะอยู่คนละบ้าน
พูดผมอยู่สามชัยยังมา
โอ้หน่อยบอกฟัง
ใช่คือกัน แต่ว่า
ใช่คือกัน
คนละชัย
เหรอเออ
โอ้บ้านเฮานี่คือสิได้หลายอยู่ดอกเนาะได้หลายคนอยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่บ่หลายบ่ได้
บ่หนัก
หมื่น 20,000จังซี่นะ4
บ่หนัก
3 50ยายซื้อ10 บาท
โอ้ยเอาละยายปานนั้นเงินเทวดาเออ
400
ผู้เฒ่าถือซ้ำนั่นก็ดีแล้ว
โอ้ยสุดยอดละเออ
เนาะ
นั่นล่ะ
เขาบ่ซื้อหลายดอกผู้เฒ่า
เฮาก็เสี่ยงดวงบ่แม่นเฮาสิไปนั่นเนาะเสี่ยงดวงเบิ่งว่าเพิ่นให้โชคลาภเฮาก็เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะคุณยายเนาะ
กลางคืนอยู่วงสันเมื่อคืน
ครับ
มื้อนี้ก็คือกันเพิ่นว่าจังซี่ยาครูอันผู้เป็นอุปสรรคนี่อันเงินมวลนี่16,000เอาไว้อันบริวารอันนี้เพิ่นว่ายาครูว่าบ่ให้ไปไสนะ
โอ้
นี่นะเพิ่น
เอาไว้อัน
บริบัติ
ปฏิบัติเอาไว้บูรณะ
นี่นะเออ
เกี่ยวกับอันญาตะเคียน
จ้าจ้า
อ๋อครับ
แต่กี่ขิมก็อยู่
อืม
เรามาใหม่แล้วก็เฮ็ดเอาขึ้น
อ๋อ
เอาใช้บ้านมาเฮ็ดขึ้น
อ๋อ
เรามาอยู่บ้านคำลงอีกคำปุ่งนี่
อ๋อมาปฏิบัติเอามาปลูกมาปลูกลูก
มาเฮ็ดให้
อ๋อ
เขาก็บอกให้เพิ่นอยู่กรรมการบ้านนี้บอกยาวอยู่
อืม
เขาเป็นอันเพิ่นเป็นอันอิหยังก็
บัดนี้เพิ่นก็สิให้โชคลาภไปตลอดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นว่า
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภไปตลอด
โอ้ยได้ยินก็มาเลยสิ
โอ้ได้ยินก็มาเลยเหรอเห็นเมื่อวานนี่เห็นเขาเจ้าลงไปเมื่อวานนี่โอ้ย
เพิ่นหลายสิ
คืออยู่ใกล้ๆแท้คือยังบ่ฮู้จัก
มาอยู่เรื่อยเรื่อยบัดนี้
มื้อเฮาไปอันสำนักสงฆ์น่ะ
อืม
เอื้อยเพิ่นถามหายาย
อืม
ว่าอยากพามาบันม่อน
อ่า
ว่าลูกชายก็เลยว่าแม่ไปอันสำนักสงฆ์
อืม
เพิ่นก็เลยมาผู้เดียวเพิ่น
อืม
ก็ถือทั้งผัวทั้งเมีย
บ่
หมู่เพิ่นก็ถือ
50 60 100 200นะคนซื้อกัน
เออถูกอยู่ในระยะนี้
อันผู้สาวส่วนนี้ก็บ่ซื้อนี่
อืม
ยายน่ะไปเบิ่งแข่งกีฬาเรื่องมัน
เขาอันเขาบ่มักเลขพร้อมบ่ช่วงนี้
อืม
บ่เคยซื้อนะ
มักก็ดีบ่มักก็ดียาย
เออ
บ่มักกับบ่เบิดเงิน
บ่มักก็บ่หมดเงินมักก็บัดจังหนึ่งก็ได้บัดจังหนึ่งก็บ่
อืม
บัดซุ่มถือหลายๆนั่นเขาเจ้าก็อยู่กรุงเทพ
ได้อะนะ
อืม
เขาเจ้ามีเงินเนาะ
เออ
เนาะเขาเจ้า
เขาเจ้าเลย
คนกรุงเทพเขาเจ้ามีความเชื่อแท้เด้
อัน เขาเป็นพยาบาลอีนั่น
แม่น
คันทางภาคอีสานเฮานี่คันว่าญาตะเคียนอยู่หันอยู่นี่เพิ่นให้เนี่ยเ
หลานยายนี่แหละ อัน
แม่น
ขาสิใส่เต็มที่เลย
จ้า
ส่วนมากแล้วบัดนี้เขาสิขี่รถคันละเป็น3ล้าน4ล้านพุ่นนี้มา
ไม่เออ
แม่น
เฮ็ดบุญนำ
อืม
มีแต่คนทางไกลที่มา
เก
ของใหิญ่ๆเนาะ
ดมากะจ้า
มือใหญ่ๆเติบใหญ่ๆมาถวายมา
ช่วงนี้นี่บอกเขาว่า
บูรณะปฏิสังขรณ์วัดซอยบ้านซอยเมืองเฮาน่ะ
มีเงินคือซุมโตว่านี่ล่ะ
ดังกระดังบัดนี้ละเอ้าบ้านเพิ่น
ดังแล้ว
<laughs> ดังแล้วว่าซั่นแล้วว่า
เอ
ดังแล้ว
ดังแล้วว่าติ
อ
คันบ่ดังผมบ่มา
เมื่อวานเมื่อคืนเนาะเต็มหมดแล้วมื้อนี้ฟ้อนว่าซั่น
แม่นบอก โอ้ นี่ว่าหันเขาเจ้าก็เอานี่
เขา เจ้าไอ้
สับอันสุดนี่มาสองเทื่อสาม
บวงสรวง
อืม
เทื่อแล้วนี่มื้อนี้
อืม
อืม
มือนั้นสุข่อยก็
ปกตินี่สิมีเท่านี้
อีนางดวงดาวเอามา
ขี่รถมาก็มาเจอพอดี
โอ
ดวง้ดาวเข้ามา
เขาเจ้าถือหลายเด้เขาเจ้าก็เลย
บ่สึกหลายดอกมันก็ได้ ฮักเพิ่นเพลงมัน
เพิ่นแพงเพิ่นสิเป็นร่างทรงจักหน่อยวันที่
แล้วอัน
อืม
30เด้อเขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่
จ้า
จะมาเบิ่งนำกัน
เขาบอกมื้อเช้านี่เขาบอกมื้อ
จ้า
มาเบิ่งความ
เช้า
สิมาอยู่
ซาลือนำกัน
โอ้ยก็มาเบิ่งนำกันล่ะมาสร้างซอยกันนี่ล่ะ
ติดตามไปเรื่อยเด้อ
สร้างนำกัน
จ้า
อ่า
จอยกันเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดอีกอยู่
เพิ่นสิเฮ็ดมาอีกลาดปูน
คันได้
แม่นอยู่
เพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นใหม่อยู่
ก็เอาเงินมาทำบุญน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
เอ
แม่น
เฮาก็มาสร้างซอยกันนี่ล่ะ
อ
เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่น
เออ
ได้ก็บ่มีนำไปเฮ็ดดอกเงินเทวดาก็มาเฮ็ดบุญ
จ้า
มันค่อยบ่แพ้เจ้าของ
จ้าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดบุญนำก็ใช้น้อยก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเฮ็ดบุญก็เป็นหลักอยู่
จ้า
กินอะไรนะเมื่อกี้1
ผู้มักเฮ็ดบุญก็
2 4บอก
124
ผู้มักเฮ็ดบุญก็คือ
124
โชคดีไปตลอด
จ้า
124
น้องครีมบอกเห็นเหรอ
325 124 3
เบิ่งหน้าไว้เด้อคันมาที่หลังทักได้เด้อหาเที่ยเหลียวบ่เห็นหาเที่ยผมเหลียว้บ่เห็นหาเที่ยเห็นผมก็มาแล้วบ่ได้เด้อ
จ้า โอ ย เออ
มาเคนแม่เคนแม่จิมอันนี้
เออ โอ้แม่เขียนกับแม่กิม
น้องหามาเลยแม่จิม
จ้า
โอ้แม่กิม
จิม
แม่จิม
โอ้ครับครับ
แม่เคน
เพิ่นก็แห่กันค่ะมาเบิ่งหัวยามกลางคืน
บ่
มื้อนี้ก็มาอยู่อีกมื้ออีวิกมากับผัวเมื่อคืน
บอกเออเขามาเบิ่งเนาะ
ฝนตกเลยเหมือ
อ๋อ
ใจไปลงพอ
กะบ้านเฮาก็มีจังซี่ก็ดีใจเด้
อืม ดีใจตัวเจริญเด้ถ้าเบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อ
เบิ่งแน่พาเพิ่นมาสวดเมื่อวานมื้อวันที่ 17เนาะ
อืม คันให้โชคดีคัน
ก็ยัง
ให้โชคให้ลาภนี่
90รูปเนาะ
เจริญเร็ว
ออกเลยเนาะ
เออออกเลยจังว่า
เขาสึก
เพราะว่าคนสิมาซอยเฮ็ดบุญหลายเด้คุณยาย
แม่นอยู่
แม่น
ครับ
แม่นอยู่
ตัวเขาเจ้าบ่ได้ปิดดอกบ่ได้
คนมัก
ครับ
อันดอก
สีชมพูสีเขียวสีชมพู
วัดเฮาก็เจริญ
ครับ เห็นแต่ทางอื่นบัดนี้มาพ้อทางเฮา
ตะกี้ก็
<laughs>
เออ
เลย
จังหวะก็จังหวะ
แม่น
พระผู้นี้
จังหวะ
บุญเด้บุญเด้เป็นบุญเนาะ
สังเกตเนาะ ตะกี้ก็เป็นผู้เฒ่า
ผมว่าเป็นบุญแล้วล่ะ
ตะกี้เจ้าอาวาสเพิ่นผู้เก่านั่นเพิ่นอันนี้แล้ว
เจ้าอาวาส ผู้เฒ่า เพิ่นเสียแล้ว
บัดนี้ผู้นี้เพิ่นว่าสิมาสร้าง
คนนี้เฮ็ดใหม่อันนี้เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังก็
โอ้ที่อัน อยู่ในนี่บ่
จ้า
เออนั่นแหละ
อยู่ในศาลานี่เนาะ
จ้า
อันอิหยังก็อันเขาเอิ้นอิหยังก็
พระอุดร
บ่อันไอ้มาอย่างนี้แหม
โอ้พระแจ็ค
เขาเอิ้นมาอันเพิ่นอิหยังก็เป็นผู้รองเขาอิหยังล่ะ
รอง
รองเนาะ
เออเป็นผู้รักษาการแทนอยู่ตอนนี้
โอ้รักษาการแทนเจ้าอาวาสองค์เก่า
40 50
ก่อนสิได้รับแต่งตั้งใหม่เนาะ
อันพระมาเมื่อวานก็จะเป็นถือค่ะ
อืม
90รูปเลยเนาะ
อืม
เขาก็ได้คนละ
ผมไม่
ได้แท้
ไม่
แต่ว่าอันที่เขาเจ้าเฮ็ดกันมื้อนั้นก็นี่ล่ะ059นี่ล่ะเขาเจ้าว่าให้กลับหัวเอาเด้อ
อืม
อันนี้ก็มีอยู่เนาะโอ้ยอันนี้ก็มีอยู่เนาะโอ้ยว่าก็มี
โอ้ยร่างทรงเพิ่นก็สามคนเพิ่นเด้
บ่โอ้
ผู้น้อยผู้กลางและผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้มาทางอันนี้เอาดอก
เอาฝนมาแล้ว
เอา
ครับครับจังพ้อกันเนาะมื้อนั้นอย่าลืมนั่นเด้อเด้อเดี๋ยวผมมาก็ทักแหน่โทรไปบอกแหน่
ย่าหนูเห็นผิด
เอาเบอร์โทรเอาเลยบ่
โอ้ยไม่ต้องพูดหลายเรื่องเลยลูก
หมอโทรเอาน้ำเพิ่นแล้วบ่
เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทร
เอามา
ขอเบอร์โทร
เอาน้องคิมขอเบอร์โทรหนูก่อน
เดี๋ยวจะโทรมาหานะเย็นนี้นะ
ตายแล้วลูกฉันว่าแหละเนาะพออยู่กรุงเทพฯหมดแล้ว
เดี๋ยวโชคดีไปพร้อมกันเด้องวดต่อไปเนาะงวดสิมานี่ให้โชคดีนำกันสุขสุขคน
กันเลย
ครับครับครับผมก็สิออกเมืองคือกันแล้วผู้ย้ายฝนก็สิตกเนาะ
บ้านม่อนบ้านม่อน
ครับท่านผู้ชมครับตามที่คุณยายทั้งสอง ได้เล่าให้ฟังนะครับ นี่ก็คงจะเป็นรูปปั้นของเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับ ที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ศาลนะครับ อยู่ที่เรือนนะครับ เป็นเรือนเป็นศาลาสำหรับประดิษฐานรูปปั้นของเจ้าอาวาสคนเก่านะครับ ก็คงจะเป็นไปตามนั้นนะครับ พอดีฝนทำท่าจะตกว่าจะกลับก็เลยนึกได้นะครับ ว่ายังไม่ได้ส่องตัวเลขนะครับ ก็เลยจะกลับมาส่องตัวเลขดูว่าเผื่อเป็นโชคลาภของเรานะครับ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปส่องตัวเลขดูก่อน เผอิญคุณยายก็กลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องดูให้ผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม แม่ตะเคียนก็มีชื่อว่าแม่ตะเคียนรัศมีศรีประไพงามนะครับ โดยแยกเป็น3ชื่อนะครับ โดยชื่อแรกเป็นแม่ตะเคียนรัศมี แล้วก็ที่สองก็ชื่อศรีประไพ ที่สามก็คือเจ้างามนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจุดแรกด้านซ้ายมือนะครับ กับผมมองเห็นเป็น 53 นะครับ จุดที่ 2 ก็ยังเป็น 53 นะครับ หรือ 52 นะครับท่านผู้ชม ขอให้พี่น้องส่องดูนะครับเผื่อจะเป็นโชคลาภเผื่อเราอาจจะมองเห็นไม่เหมือนกัน อาจจะมองคนละมุม หรือว่าดวงคนละดวง ตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณเองนะครับเผื่อเป็นโชคลาภของเรานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ ผมมองเห็นเป็น 52 นะครับเนี่ย 52 นะครับ วงกลมนี้นะครับ ส่วนวงกลมนี้ผมมองเห็นเป็น 53 นะครับ ตรงปลายนิ้วนี่น่าจะของผมนี่เป็นเลข 3 นะครับ ตรงด้านหน้าเป็นเลข 5 ด้านหลังเป็นเลข 3 นะครับ อีกจุดหนึ่งจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็มองแล้วก็เป็นเลข 5 นะครับ มองแล้วก็เป็นเลข 5 ซึ่งเรามอง 3 จุดรวมๆกันก็จะมี 5 เป็นหลักนะครับ ก็จะมี 5 เป็นหลัก เนี่ยท่านผู้ชมลองดูกลับมาดูจุดนี้นะครับ กลับมาดูจุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็น 53 นะครับ ตรงนี้ 53 ตรงนี้ก็เป็น 52 หรือ 53 นะครับ ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นเลข 5 เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนผมไหมที่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตัวเลขจะเหมือนกันไหม ก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวมาส่องดูที่อื่นมั่งนะครับเผื่อจะมีตัวเลข เผื่อจะเป็นโชคลาภนะครับ ก็ส่องไปนะครับท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกัน วันนี้ส่องไปด้วยกัน ด้านนี้มีหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านนี้แอดมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็น ด้านนี้มองไม่เห็น ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เห็นคุณยายชี้บอก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีตัวเลขไหม เห็นตัวใดยาย
52มันบ่
ทางนั้น53นี่เห็นเป็น53นี่บ่ทางพูนไหมทางที่เบิ่งที่แรกไหม
52หรือ53
เห็นเป็น53หมู่นี้เป็นตัวใดเนาะนี่เนาะ นี่บ่ หม่องนี้บ่ หม่องนี้บ่ นี่บ่
นี่เลข 3 เนาะ นี่ชัดอยู่ได้เลข 3
นี่บ่ตัวหนึ่ง
จ้ะ
สาม เอา คันว่าห้า ห้าตีลังกาบ่นะ
คืออยู่
ห้าตีลังกา อันนี้สามบ่
จ้ะ
53
สาม อันนี้ก็ห้าอีก นี่ตัวนี้ ขึ้นมาทางเทิงอีก คือจังว่าเห็นทางเทิงนี่กัน
หม่องนี้คุณยายเพิ่นเห็นเป็น 53 นะครับ พี่น้องก็ลองใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อ หากจะเป็นโชคลาภนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นคือกันกับคุณยายบ่ แต่ว่าผมนี่เห็นเป็นห้าตีลังกา พี่น้องลองเบิ่งนะครับเด้อ โชคๆ มันๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ